กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม มิชชั่นจี นะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมใหม่ของ Genshin Impact นะครับ กิจกรรมอาหารร้อนๆนะ ก็กดรับเมนูแต่ละวันนะครับ เราก็ทำครบสามครั้ง เราจะได้ หกสิบ เจมนะครับ มาใช้นะครับ รายละเอียดกิจกรรมสามารถอ่านในนี้ได้นะ นี่เขาบอกไว้ชัดเจนนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มรับงานกันเลยดีกว่า กลายเป็นเด็กส่งของ โอเค ได้ยินว่ามีออเดอร์พิเศษ ว่าไงส่งคนนี้คนนี้ให้คนนี้ อ่า ฉันจะรีบไปส่ง โอเค รีบไปส่งนะ ช่วยหน่อยนะ โอเค เขาบอกว่าอย่าวิ่งเร็วเกินไปนะ อย่าใช้เครื่องร่อน ห้ามบิน อ่า ห้ามเข้าร่วมการต่อสู้นะครับ รีบเอาไปส่ง โอเค เริ่มส่ง นับเวลาแล้ว โอเค เก้านาที จุดหมายของเราไปไหน หนึ่งพัน เมตร เราสามารถวาร์ปได้ไหม วาร์ปได้หรือเปล่านะครับ วาร์ปได้หรือเปล่า โอ้ ยอดเขาเลยนะ งั้นลองวาร์ปดู เราทดสอบก่อนนะว่าสามารถวาร์ปได้ไหมโอเค วาร์ปได้ก็ถือว่ายังนับเวลาอยู่นะ เขาบอกว่าห้ามต่อสู้นะครับ โอเค ห้ามต่อสู้นะ เอาไปให้ อย่ายิงเชียวนะ แต่เหมือนว่าจะได้ต่อสู้แล้ว อย่า อย่าวิ่ง อย่ามา อย่ามาทางนี้ ไม่ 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 ไป ชิวชิว โอ้ย แต่ แย่ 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 อ้อม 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 อ้อมได้อ้อม ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค ลัดเลาะ ลัดเลาะ ตามเขา ห้ามวิ่งด้วยนะ สามสิบวิ โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไม่มีศัตรูนะ กดคุย อ่า ส่งอาหารครับ นี่คืออาหารของคุณ รับไป โอเค เสร็จภารกิจแล้ว ไหนดูสิ เรียบร้อยครับ ภารกิจในส่วนของ Good Hunter นะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของไอเขาเรียกว่าไงโรงเตี๊ยมนะ น่ะเดี๋ยวขอกดนำทางก่อน ครับ โอเค กดวาร์ปปุ๊บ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 ซูมออกนะ ไปในส่วนของโรงเตี๊ยม อ่าวาร์ปได้ วาร์ปได้ก็สบายแล้วนะครับ โอเค มาถึงโรงเตี๊ยมแล้ว ปึ๊บ มาคุยกับพ่อครัวนะครับ พ่อครัว มีออเดอร์พิเศษใช่ไหมครับ แน่นอนลูกค้า ในร้านยุ่งมากนะ เดี๋ยวจัดการให้ครับ อ่างั้นก็รับไป พยายามหลีกเลี่ยง ทางที่มี monster นะ แล้วก็อย่าปนเปื้อนธาตุ เขาหมายถึงว่าอย่าให้เราติดสถานะธาตุนะ แล้วก็ อ่า อ่า ยังไงอะ หกล้มเหรอ คือห้ามโดนโจมตีหรือเปล่า โอเค โอเค ลูกค้าคนนี้ค่อนข้างเรื่องมากนะครับ ไป ส่งต่อ วาร์ปได้อีกไหม ใช้สูตรการวาร์ป เออรู้สึกว่า เขาไม่มีกำหนดให้บินใช่ไหม วิ่งได้หรือเปล่า โอเค อย่าหก โอเค คนนี้น่าจะบินได้นะ แล้วเราบินไปจะทันเหรอ อ่ะ ลองดูกันหน่อย นั่น เข้าเฟสต่อสู้เฉยเลย ใจเย็น ใจเย็น โอเค วิ่งได้ วิ่งได้ วิ่งได้เราก็วิ่งสิ ห้ามโดนสถานะธาตุนะ ไม่ว่าธาตุอะไรก็ตาม ผมคิดว่าน่าจะโดนน้ำไม่ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงการต่อสู้นะครับ แล้วก็ พยายามอย่าเปียกน้ำ มันมี มันลงไปมันจะเปียกไหมนะ ปีนเอาปีนปีน บินบินโอเค เอ้ยอย่าพุ่งโอ้โหตกใจหมด ส่งอาหารครับ นี่คืออาหารของคุณนะครับเป็นเต้าหู้กับอัลมอนด์นะ เรียบร้อยเสร็จงานนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นั่นไง นั่นไงคือ แค่ แหมไม่ได้เลย ตรงเนี้ย ผมว่า <laughs> ใครที่พลาดกระโดดมาเงี้ย ว่าน่าจะโดนนะครับน่าจะโดนนะเพราะว่า เหมือนหลอกให้เรามากระโดดแต่จริงๆเราอาจจะสัมผัสน้ำก็ได้แล้วก็เพจไม่ quest ไม่ผ่าน quest ไม่ผ่านนะ ผมก็เลยเลือกที่จะปีนแล้วก็บินไปนะโอเคถือว่าอันนี้เคลียร์ แล้วก็เมนูถัดไปนะครับเมนูที่สามนะนี่ไปภัตตาคารนะครับน่าจะเป็นเมือง ในเมืองเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บซูมออกซูมออกไปไปไป โอเคภัตตาคารนะครับ วาร์ปไป รู้สึกว่ากิจกรรมนี้น่าใช้วาร์ปกันค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเคเรามาถึงเมืองหลวงแล้วครับเมืองหลวงแล้วตอนนี้ มารับออเดอร์ เชฟ สวัสดีครับเชฟอ๋อมีออเดอร์ให้ส่งไหมครับมีแน่นอนนะฮะ โอเคนายจงรับไปแล้วไปส่งให้ลูกค้าเด้อ โอเค ละเอียดมีอย่างนี้นะ จิวลี่ซุป ไม่รู้อ่านถูกป่ะจ๊ะข้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับ ห้ามถูกชนจนคว่ำนะแล้วก็อย่าใช้เครื่องร่อนเวหาเด็ดขาด เปียกน้ำได้น่าจะติดธาตุได้นะไม่เป็นไรนะห้ามโดนต่อสู้นั่นเองนะครับคือ ห้ามโดนโจมตีกับห้ามใช้เครื่องร่อนนะ อ่านั่นๆไงมันมีแถมด้วยแล้วก็อย่าให้ปนเปื้อนสิ่งแปลกปลอมเข้าไปละนานห้ามติด สถานะธาตุด้วยนะครับ แล้วก็รีบเอาอาหารไปส่งเถอะเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย รับออเดอร์นะครับ เตรียมวาร์ปอีกเช่นเคย อยู่ไกลไหมอยู่ไกลไหมเก้าร้อยเมตร จุดที่เราต้องไปนะครับนี่ไหนไหนแหม ว้าวโอ้ ห้ามใช้เครื่องร่อน แหม ยากเลย ห้ามโดนชน โจทย์ โจทย์ยากนะเนี่ย อืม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  ไหนลองสิวาร์ปขึ้นเขาดู ลองกันไปอยากรู้เหมือนกัน แต่ผมขออนุญาตทดสอบนะทดสอบอาจจะมีล้มเหลวบ้างนะครับ สามสิบเก้า อุ้ยผิดทางผิดทาง ตรงนั้นนะ สามสิบกว่าวิ หลักสูตรการลงเขาแบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวนิดนึงนะ อ่า ไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ คือโดน damage ใช่ไหม ถือว่าไม่ได้นะ อ่าทดสอบไปนะครับ ว้าไปใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเครับใหม่นะ ไม่ใช่เครื่องร่อนนะ ห้ามปนเปื้อน
さすがリー
รับของ
中。
ระหว่างที่เราดูจุดวาร์ปนะ เขาก็น่าจะนับเวลาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องหาตำแหน่งที่ จะวิ่งไปมันก็กระไรอยู่นะ ขออนุญาตวาร์ปตรงนี้ได้ไหม เนี่ย โอเค พุ่งตัวได้วิ่งได้ไม่มีปัญหา ห้ามโดนโจมตี วิ่งไปวิ่งไปปีนเขาน่าจะได้นะ เดี๋ยวขอรี stamina แป๊บนึง โอเคนะครับ ปัญหาคือตรงนี้ผมว่าศัตรูน่าจะเยอะแน่ โอเคไหล ค่อยๆไหล สูตรการไหล โอเคได้อยู่ สายไหลลงเขา อืม สิบเอ็ดวิ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอเค ทันนะครับ ทัน อู้ เกือบไปอยู่เหมือนกันนะครับ แหม โอเค เรียบร้อยเสร็จครับ ถือเป็นอันว่าเสร็จภารกิจนะ สำหรับไอ้ส่วนที่สามนะครับ ให้คุณ ผม ผมวาร์ปมาตรงนี้แล้วก็เดินตัดตัดตัดมาเลยนะ พยายามไหลลงเขามานะครับ อย่าให้เกิด damage นะครับ อย่าให้เกิด damage กับตัว ตัวละครเรานะ เพราะไม่ ไม่เช่นนั้นก็ภารกิจจะล้มเหลวนะครับ เดี๋ยวใจเย็นพี่ ผมไม่อยากจะสู้กับพี่ กด โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งสามเมนูนะ แล้วก็กดรับของ กดรับ ป๊าบเรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็กิจกรรมเขาเดี๋ยวก่อนนะ ขอตรงไหน มีบอกตรงไหนบ้างเนี่ย หรือว่าบอกในส่วนของ อ่า อีเวนต์ โอเค ประกาศนะครับ ประกาศ อาหารร้อนๆ โอเค กิจกรรมออเดอร์ทำได้ทุกวันนะครับ ในเวลา เขาจะ reset ทุกๆตีสี่นะ ก็ระยะกิจกรรมนะครับ มีถึงวันที่ สิบสอง เดือน เอ้ย สิบสอง อืม ไม่ใช่สิ วันที่สิบแปดนะครับ เดือนสิบสองนะ แต่ตั้งเริ่มเขาเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับ กิจกรรม
ギルドにはまだ仕事が残っているんだ。
อาหารร้อนๆนะครับ ใน
君は休むといい。
วันแรกของผมนะ ซึ่ง
僕。
เหลือหกวัน นะคะ <laughs> ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ยังไงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชื่นชอบกดไลค์ได้ครับ subscribe ได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับ